โยสวัสดีครับอยู่กับผม JL Gamer เราอยู่กับเกม Roblox นะครับ เราจะเล่น map คือ map วาดรูปนะครับอาจจะเป็นแนวแบบวาดรูปแบบ วาดรูปเพื่อนก็คือวาดรูปแบบโอแทนคือประมาณว่านี่ก็คือ วาดรูปก็คือนี่มอเนี่ยแหละให้วาดรูปคนอยู่คนหน้าไว้ให้เหมือนที่สุดหรือไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรครับ ก็แบบเอาไปห่างๆก็ได้นะครับไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรนี่คือผอหน้าผมนะครับที่เป็นผอหน้าผิดพลาดครับ กดครั้งเดียวดีรถพังเลยแล้วก็อย่าไปถือสาดีกว่าเพราะว่าเกมนี้มันไว้ หาแล้วเห็นเขาเล่นกันโคตรฮาเลย คือขำตายอ่ะโอเคมาเล่นกันเถอะนะครับ แม่นางนี่โอ้พระเจ้าเจ้าพระเจ้าเกี่ยวกับว่าดีว่าอย่างนี้ จุงมาจุงมาโอ้ยไม่ได้ พี่สีกัน จุงจุงมา ชื่อ จุงมาจุงมาจุงมา เป็นไรกันเนี่ย เธอใส่แว่นด้วยนะ ไอ้สมองเธอว่าง่ายนะผมไม่ค่อยได้ว่าสมองไม่เก่งอะไรเลยว่าได้กะมา จริงได้กะจริงแหละ เอาเหมือน robot เอาเหมือน robot ด้วยจะไม่เอาเหมือนใคร จะบอกแล้วจะเอาเหมือน robot ก็ใส่แว่นก็นะ ถ้าเราว่านี่ก็สิ่งนี้แหละ ชื่อจังหวะนี่ นี่แน่ โอ้ยอยากจะไปไหมเอา ก็ว่าอายไหมว่าอายง่ายดีกว่า ศึกษากูนะกูไม่รู้กูไม่ได้ว่าเก่งเลย ผมนั่นแดงมันแดงมานี่ใช่ไหม โอเค แต่ว่าเหมือนสุดนะว่าเหมือนอยู่นะเนี่ย ไม่เหมือนเท่าไหร่สีผิวเธอเป็นสีไข่ใช่ไหมว่าเหมือนเลย เฮ้ยอย่าเถียงกันนะเว้ยฉัน จะว่าเก่งนะว่าขนาดนี้ แล้วว่าเก่งนะ เอ้ยเอามือ กินนี่เอามือให้ได้เว้ย โอ้ยเส้นกูโคตรเกลียดเลย โคตรเห็นไหมเส้นไหม ไอ้ขาวๆเนี่ยเดี๋ยวบนหัวเนี่ยมันกดยากเว้ย เออทำไมมันกดได้สิเวลา ว่าถ้าดีว่ามันยากว่ะ โอเคได้แล้ว แล้วก็เธอก็สีผิวเป็น นี่ แล้วก็เธอก็ นี่ เออว่ะช้า ถ้ากูว่าไปเธอฆ่ากูอาแน่เพราะว่ามันดูว่าไปเหมือนเธอไม่มีชุดไม่มีเสื้อใส่ ไหวเว้ยว่าให้มี หนักหนัก โอ้ย สงสารมือผมด้วยมือผมก็เลยมากพอนะ แล้วก็เสื้อสีชมพูไปกี่ไอ้ ไปเสื้อไปนี่แหละแล้วไอ้โลโก้เอ้ย นี่เหมือนพอเหมือนไหม จะด่ากูไม่เอานะเว้ย แล้วก็ ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่ อ้าวใช่เถอะ เอาเสร็จแล้วคนนี่รูปผมมันสวยไหมครับ นี่โอ้โหดูดีกูอีกเนี่ยอันนี้แต่ผมว่าจะเหมือนนะ ก็เหมือนให้ดีให้ดีดีไปเลยดีเลยสวยอยู่ละ ผมเหมือนนะผมเหมือนสิผมก็เหมือนนะ ผมก็เหมือนนะ นี่ก็ดีนะครับดีดี หัวใหญ่ไปหน่อย เฮ้ยผมก็เหมือนนะคนผมก็เหมือนนะเสื้อก็ชูอ่องแล้วก็ผมชูอ่องไม่ใช่หรอ อ๋อนี่ก็เหมือนใช่ได้นะ เอเลเว่น แล้วคนขนาดไหนวะวิ่งกลับไปแล้ว เอาเลยแค่วันก็เนาะ โอเคไม่ขำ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  ใครเป็นครับสภาพก็มือแหละมือไม่รู้เป็นไรมันไม่ก็พอดีชอบชอบชอบ อ่ะ ก็เอ้า อย่าเถียงกูเฮ้ยลูกก็คล้ายๆกันไม่ใช่เหรออย่า หน้าคล้ายๆกันไม่ใช่เหรออย่ามันเถียงผมอย่าเถียงผม อย่าเถียงอย่าเถียง ฮะ ฮะ ฮะอ๋อเรารุ่นอาจจะมีความหมายก็ได้อาจจะสื่อความหมายก็ได้ เออนะ กูอ่านไม่ออกไม่ กูอ่านไม่ออกว่ะ คนไทยบ้านเนี่ย ไม่ทันแว่นอ๋อโอเคโอเคกู ไม่ทันโลโก้อะ เดี๋ยวคน เอาเลยไม่รู้จะผมหรือใครเนี่ยจะได้ไปนั่นโดนว่าเขียนว่า ทุกคนว่าเหมือนไหมครับ นี่ก็เหมือนนะเว้ย ก็ยิ้ม แต่คิ้วก็ไม่น่าใส่เลย ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ คิ้วไม่เหมาะเลย แต่ถ้าผมเหมือนนะเว้ย เหมือนแหละ ฉันอย่าโทษฉันว่าผมไม่เก่ง จะปะโอเคใครจะว่าลูก โอ้โหหนักอีกโอ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เฮ้ยผมคิดไม่ได้ว่ะ คิดอะไรได้ เฮ้ยจัวเดี๋ยว โอเคมาเถอะ เดี๋ยวนะ กูไม่รู้คิดเรื่องบ้าอะไรอยู่กูก็คิดได้ว่านี่กูทำไมคลิปไอ้กูขอให้ฮาๆดีกว่า เฮ้ยให้มันกลายมาสมบูรณ์แบบหน่อยดิ ก็เหมือนแหละ นี่ขอไม่พูดนะเพราะว่านี่คือคำว่าที่จริงจังมากเลยอะ เอาว่าให้มันดีที่สุดเอาว่าให้ดีที่สุด นี่แหละสาระดีวะเอาช่างเถอะเอาเป็นนี่ก็ได้ ก็เหมือนนะเว้ยอย่ามานี่ครับ เราไม่เอาว่าลูกก็ดีก็ได้ครับขอให้มันฮาฮาขอคนอื่นเขาสนใจความฮาเว้ย ไม่ใช่แต่ว่าทำไปเลย โอ้ย นี่ก็ได้สามเหรียญเอาไม่ได้ นี่ แล้วก็ เอามาเดี๋ยวว่าขำๆด้วยกันนะ กูก็โดดก็ได้ครับไม่แคร์ไม่สน ไป ไปอย่าคุยรองเท้าปัญหาคือผมเลยนะโอเค ฉันว่าขี้เกียจว่ะ เสร็จแล้ว ก็เหมือนแหละยิ้มด้วย ผมไม่ว่าให้มันเหมือนผู้ชายว่าให้มันเหมือนผู้ชายมากขึ้นอีก แล้วก็สีผมดำๆ ทุกคนนะ เกิดอะไรขึ้น หายเกมค้างอ่ะ โอเคทุกคน ผมสรุปว่าอันนี้ผมได้ออกจากเกมไปแล้วว่า เพราะว่ามันค้างหนักมากเลย เลยไม่ได้ออก คือเท่ากับคือผมก็ออก เท่ากับว่ารูปที่ผมวาดไปก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ช่างทุกคน คลิปนี้น่าจะพอแล้ว คลิปนี้เพราะว่าพอ แต่ว่ามันก็นานครับ นานแล้ว ทีนี้ขอหนึ่งคือทุกคนช่วยคนกดไลค์ได้ไหมครับ เพราะว่าไม่มีใครดูพี่สักคนเลยอะ จริงๆไม่มีใครดูเลยอะ ก็น่าแปลกมากเนาะ พี่ก็พี่ออกไปแหละ พี่โสดมากแหละ คลิปเรื่อยๆ เอาว่าคนดูจะมากขึ้นให้ได้ คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่